พี่น้อง
ไป เราก็สิมายามเบ็ดกันนะ ไล่เบ็ดเบิ่งนะ หนึ่ง
มื้อนี้ก็หลายช่องครับ มื้อนี้หลายช่องครับ นี่ก็แทนไทยครับ
หนึ่งหลัง สองหลัง สามหลัง
ใส่ติดกันเลยเนาะ <laughs> เอาปลามันหลายโต
มันใส่อันนั้นบ่ บ่ค่อยเบิดไว้
สามหลัง พี่น้องเอ้ย นี่บ่
คือบ่ได้ยินเสียงปลา
สี่หลัง
ถึงขาขี้กระเทอะพร้อมมาที่นี่พี่น้องเอ้ย
ห้าหลังนี่เนาะ ห้าหลัง หกหลัง หกหลังนี่
หลังที่เจ็ดเลย
ไปบ่ได้อะ บ่ได้แหวกยากเลยก็รุ่นเนี่ย
เจ็ดหลัง อันนี้ไปใส่วะ นี่ใส่อยู่หม่องนี้
เด้ หมูบอยู่นั่นน่ะ
เด้ หมูบอยู่นี่ โอ้ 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 หมูบเรีย
เด้ ตัวปลาพี่น้อง
ได้ปลา
เด้ ได้ปลา มันคือหมูพี่
ได้โตปลามันเป็นจังได๋
เบ็ดหมูบจังหมด
อุ้ย ฮอดถึงเถอะวะ
แทน แทนจกออกดู
มัน อัน งูมันกินบ่จังซี่
บ่ มีงูดอก
อ๋อ แทน ปื๊ด บ่จัง
นี่ นี่ ปลา ปลา แทน แทน แทนนั่นน่ะ
เฮ้ย
เนี่ย เนี่ย
อุ้ย อุ้ย ยึก ยึกวะ อุ้ย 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 ยึกบักใหญ่เลย
ปลาไหล ปลาไหลไง
ฮะ
ปลาไหลไง
ปลาไหลไง
แทน แทน
แทน แทน โอ้ย ขัด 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 เอ้ย เอ้ย
แทน แทน ปลาไหลไง ปลาไหลไง ดึง ดึง ดึงงาออก ดึงงาออก
ขัดกัน
มันลากลงไป เจ้าอย่าเพิ่ง
อุ้ย
พูดแล้ว พูดแล้ว
อุ้ย ลากลงไป
เอียนไง เอียนไง
อุ้ย
ดึงงาออกเลย เออ
อืด
ปลาตูกไง
อืด อืด ดึงยังไงวะ
ดึงงาออกเลย อือ บักไงเล่นวะ
ปลา ปลา แขนลงดู อืด
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอียง เอียง เอียง
ดึงงาออกเลย
อะไรที่
ดึงงาออก
อู้
เดี๋ยว
อู้ อู้ อู้
โอ้ย
เอียงเลยพี่น้อง
ไทย
โอ้ย โอ้ย หลง อุ้ย อุ้ย หลงหาแขน อุ้ย เบ็ดหัก
กุละหางมัน
แขน
เป็นหางมัน
ตกใจว่าตาหัว
พี่น้องเอ้ย เอา
พี่น้อง ใส่กึม
กึมก่อน กึม เอา
ตัดเก็บ
ดึงมาเบิ่งดู โอ้ เบ็ด
พี่น้องเด้ย
เออ เอา
นี่
เออ เอา โอ้
ยังไง
กินได้คัก กินได้แน่ ถ้าเป็นเนี่ย บัก ข้าวเดียวเด้
ปัด เราเบิ่งเบ็ดเรา <laughs> ดวงเบ็ดว่ามัน เบิ่งดวงเบ็ด
เออ เอา โอ้ มาแล้วพี่น้อง
แม่งติดค้างกันไปเรียบร้อยแล้ว
แค่นี้เนี่ย เพื่อให้นี่ก็เพชฌฆาตทั้งปืนนะครับ เพชฌฆาตฝั่งชี เอา เดี๋ยวเอาปลากันพี่น้องเอ้ย
ไปครับ
ไป แทงตากู จังเลยพี่น้อง จังจึง จังกึงเลย เอา มันคือบอกมาเดินพี่ไปเดินอย่างพุ่น <laughs> เฮ้ย นั่นมันเป็นน้ำเนาะ
มันใหญ่เนาะ
เออ มึงก็ซ้ำแล้ว เออ จังไงเลยพี่น้อง เงียไตไก่ เออ เงียหัวใจไก่ครับ ปลาไหลไง ปลาไหลอยู่นี่ก็เป็นหนองไข่นุ่นครับ แล้วก็มันมีบ่อปลาอยู่นี่ บ่อปลา บ่อปลาก็คือบ่อปลาเพิ่นล่ะครับ
ฮะ นี่วะ
มันก็หลายอยู่แล้วพี่น้อง
มันรอดอยู่เหรอ
ปลาไหลหลายครับ เพราะว่าผมเคยบอกลาวมาใส่หลายเทื่อแล้ว เพราะว่ามันมีปลาไหลกับปลาดุกหลาย บ่รอดหรอกครับ แต่เบิ่งดวงเบ็ด อีพ่ออีแม่ดวงเบ็ด เสือกพีอีพร้อม
โอ้ พีดีอยู่ ก็คันฮอดเงินเศร้าบ่แน่เลยเนาะ
เอาไว้ใส่
โอ้ โอเค โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว
เราถือไว้ให้
ใส่นี่ก็ได้
ถือไว้ก็ได้ ปลดง่ายๆ ดอกมันติดค้าง
มึงดวงเบ็ดว่ามัน
เบ็ดปลาข้าวอะ
มันสิสะเดิดบ่
ว่า เอ้า ลุงก็เอาหางมันใส่อันนี้ก่อน
อ่ะ
เทพ ซ้ำแขนกิ้วเลย
รุ่นที่เขาใส่เบ็ด
เงี้ย ถือแต่รุ่นนี้ละ พี่น้อง พาเบิ่งดวงเบ็ด <laughs> อีพ่ออีแม่ เบิ่งดู มันสิหลุดไปไส <laughs> เท่านิ้วก้อย เท่านิ้วชี้อะ พีอีเส้นบักใหญ่ว่ามาที่นี่
โอ้ ใส่ได้เบิดคืนหมดเนี่ย เอา
สายพีอี
ใส่พีอีอย่างเดียวเลย
เอา จัดไปครับพี่น้อง หนึ่งแต้มก็ได้เสียว พอได้ลุ้นกันครับพี่น้อง
หักหมดเลย
โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
เว้ย โอ้ ดี